เจ้าที่ตำรวจนั่นเองครับ ไปดูอีกกรณีหนึ่งครับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมีทุกวงการครับแม้กระทั่งนะฮะในส่วนของการสร้างอาคารรัฐสภาเนี่ยคุณวชิระเพชรทองเองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ตรวจสอบนะฮะมาตั้งแต่แรกกันแหละพร้อมกับอดีตสวนะฮะท่านสมบูรณ์ทองบุราณเองเนี่ยเข้าลงตรวจสอบวันนี้เขาบอกว่าเขาค้านนะฮะในการรับโครงการก่อสร้างรัฐสภาที่ยังมีจุดบกพร่องหลายแห่งนะฮะเขาบอกว่าย้ำหากมีการตรวจรับงานเนี่ยต้องมีการฟ้องร้องไปยังปปช.แน่นอนเลยครับ วันนี้ฮะนายวัชิระเพชรทองนะฮะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะฮะรวมไปถึง อดีตสวนะฮะท่านสมบูรณ์ทองโบราณนะครับก็เดินทางนะฮะไปยื่นหนังสือผ่านระบบสารบัญถึงนายชวนหลีกภัยประธานสภานะฮะและก็นายปรีชาชวลิตธรรมรงค์นะฮะที่ปรึกษาประธานรัฐสภานางพรทิพย์เพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและนายสาธิตประเสริฐศักดิ์นะฮะประธานคณะกรรมการตรวจจ้างโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะครับแล้วก็เรื่องขอให้คัดค้านการตรวจรับงานให้แล้วเสร็จนะครับในกรณีที่ 100% นั่นเองครับเพราะว่าเขาบอกโครงการก่อสร้างรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยเองเนี่ยจะมีการตรวจ กรรมการตรวจจ้างงานในฉบับที่1นะครับเขาบอกว่าวันที่30 เมษายน 65เนี่ย56ขออภัยสำนักงานเลขาได้ ลงนามสัญญาเลขที่ 116/2556 นะฮะ แล้วก็แก้ไขสัญญาเพิ่มเติมเพื่อจ้างบริษัทชิโนไทยอินเจเนียริ่งคอนเน็กชั่นจำกัดนะครับในการดำเนินการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ จำนวนมูลค่า 12,280 ล้านนะครับ โดยกำหนดให้แล้วเสร็จเนี่ยในวันที่ 31 ธันวาคมปี 63 ซึ่งจนถึงวันนี้เองคือวันที่ 4 กรกฎาคมปี 65 เนี่ยระยะเวลาในการก่อสร้างรวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ย 3,353 วันนะครับก็โอ้โหรวม 10 ปีนะฮะแต่ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับตามสัญญาจึงขอให้มีการคัดค้านนะฮะ กับคณะกรรมการตรวจจ้างงานในการจะตรวจรับงานว่าเสร็จแล้วในโครงการรัฐสภาแห่งใหม่นี้เนื่องจากปรากฏข้อเท็จจริงหลายอย่างอย่างชัดแจ้งเขาบอกว่าการก่อสร้างดังกล่าวยังไม่แล้วเสร็จครบถ้วนตามข้อกำหนดสัญญาอีกทั้งยังปรากฏ โดยมีหลักฐานชัดเจนว่ามีการใช้ ชนิดของไม้หรือวัสดุเนี่ยไม่ตรงตามสัญญาและไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของเจตนารมณ์ของผู้ออกแบบเช่น ต้นไม้ในโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยยังไม่สามารถดำเนินการตามข้อกำหนดสัญญาอย่างครบถ้วน ไม่มีต้นไม้ มีต้นไม้จำนวนมากเนี่ยตายนะแล้วถูกตัดเหลือแต่ตอทำให้ไม่สามารถตรวจสอบการดำเนินการตรวจสอบในการฟื้นตัวของต้นไม้ได้นะครับเพราะต้นไม้เหล่านั้นตายไปแล้วก่อนที่จะมีการตรวจรับงานอันส่งผลระยะเวลา 240 วันของข้อกำหนดในสัญญาดังกล่าว ที่มีการตรวจการฟื้นตัวของการอยู่รอดของต้นไม้จึงยังไม่เริ่มนับ แต่ไม่มีต้นไม้ที่อยู่รอดให้นับระยะเหล่านั้นเลยนะฮะอันส่งผลถือว่าการก่อสร้างยังไม่สำเร็จในประเด็นที่1นะฮะส่วนประเด็นที่2เนี่ยเขาบอกว่า มีการใช้ไม้ปูพื้นเนี่ย ไม้ตรงนะฮะ แล้วก็ไม้ที่ใช้ใน การตกแต่งในโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยไม่ตรงตามข้อกำหนดสัญญาและไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของผู้ออกแบบนะเนื่องจากไม้เหล่านั้นเอง ไม่เป็นไปตามชนิดที่ระบุไว้ คือที่เขาระบุไว้ก็คือเป็นชนิดไม้ตะเคียนทองนะครับแต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าไม่มีการใช้ไม้ชนิด ตะเคียนทองนะครับเป็นไม้ใช้ไม้พยอมและไม้ชนิดอื่นมาปะปนในการปูทำไม้ตรงนะฮะแล้วก็ตกแต่ง รวมทั้งมีการจ่ายเงิน จำนวนมากนะฮะ ในงบประมาณแผ่นดินนี่แหละในราคาที่ไม่เหมาะสมซึ่งไม้ที่เขาระบุไว้คือไม้ตะเคียนทองทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่ออาการต่อทางราชการนั่นเองครับ ประเด็นที่3เขาบอกว่าถือว่างานเนี่ย งานไม้ทั้งหมดเนี่ยของโครงการก่อสร้างรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยยังไม่แล้วเสร็จนะครับทางคณะกรรมการตรวจจ้างเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบที่จะต้องตรวจสอบแล้วก็ทดสอบคุณภาพของงานทั้งหมด ให้เป็นไปตามข้อกำหนดของสัญญาหากปราศจากข้อบกพร่องจึงเห็นชอบ งานแล้วเสร็จได้นะครับแต่ปรากฏข้อเท็จจริงคือ ใช้ไม้พยอมแทนไม้ตะเคียนทองซึ่งไม่ตรงตามข้อกำหนดสัญญา แล้วก็เมื่อยังไม่มีการตรวจสอบไม้ทั้งหมดก็ถือว่าคณะกรรมการตรวจจ้างยังไม่ได้ตรวจสอบและทดสอบว่างานไม้ทั้งหมดมีการใช้ไม้ชนิดตะเคียนทองตามข้อกำหนดสัญญาจึงถือว่าคณะกรรมการตรวจจ้างเนี่ยไม่สามารถตรวจรับงานแล้วเสร็จทั้งหมดของโครงการก่อสร้าง อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ได้นะครับดังนั้นหากคณะกรรมการตรวจจ้างงานยอมรับว่างาน ไม้ทั้งหมดของโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยเป็นไม้ชนิดตะเคียนทอง ถูกต้องตามข้อกำหนดสัญญาจึงถือว่าเป็นการตรวจสอบ ที่เป็นเท็จเนื่องจากยังไม่มีการตรวจสอบชนิดของไม้ทั้งหมดแต่อย่างใดนะครับซึ่ง ทาง คณะกรรมการตรวจจ้างงานเองเนี่ยจะจงใจรับงาน ให้แล้วเสร็จทั้งหมดทั้งที่ยังปรากฏชัดว่า ตามที่แจ้งว่าไม้ยังไม่แล้วเสร็จนะยังไม่มีสามารถตรวจสอบให้แล้วเสร็จย่อมมีความผิดทางวินัยร้ายแรงแล้วก็มีโทษไล่ออกด้วยนะครับซึ่งก็มีความผิดทางอาญาแล้วก็ตามแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะฮะแล้วก็ศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบรวมทั้งผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตามกฎหมายหากยังไม่ยับยั้งการกระทำความผิดของผู้ใต้บังคับบัญชาก็อาจจะรับโทษไปด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ายังมีการตรวจรับงานเองเนี่ยเขาก็จะ ไปแจ้งความในคดีนะฮะในเรื่องของปปช.นั่นเองนะครับในพื้นที่ ที่มีการตรวจรับไม้นี่แหละก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับเพราะว่าเงินภาษีทุกบาททุกตังค์ในการก่อสร้างรัฐสภาเนี่ยมาจากพี่น้องประชาชนนะฮะเป็นเงินเก็บภาษีของพี่น้องประชาชนอย่างนั้นการตรวจสอบของคุณวัชระเพชรทองนะก็ท่านอดีตสวสมบูรณ์ทองโบราณก็ถือว่าเป็นการทำงานเพื่อที่จะปกป้องนะฮะ ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทรัพย์สินของประเทศนะฮะแล้วก็ประมาณของแผ่นดินนั่นเองที่จะไปใช้ให้ถูกต้องและถูกทางไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองครับ